เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟันเปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ ผม Sornram เทพิทักษ์ครับ
นุสบาปุณกันค่ะ
ครับพบกับรายการปลากริมไข่เต่าครับ
รายการสาระดีๆบนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
เพื่อน นุช
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีฝาแฝด นะครับหมายความว่าหนุ่มหรือนุชเนี่ยมีฝาแฝดเหมือนมีคนหน้าตาเหมือนกับเราเนี่ยนุชว่าดีหรือไม่ดี
ถ้าในแง่ดีก็ดีนะ
ดียังไง
ก็จะได้มีเพื่อนมีมองไปก็มีใครอยู่ข้างๆชอบอะไรก็ชอบเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันดีออกเหมือนส่องกระจกเจอตัวเองไม่เหงา
แต่หนูว่าไม่ดีนะ
เอ้ายังไงอะ
งง สมมติว่าหนุ่มไปชอบผู้หญิงหรือไปจีบผู้หญิงเนี่ย สมมติว่าไปจีบนุช
เออ
แล้วมีนุชสองคน
เออสับสน
ใช่มันทำให้สับสนนะ
เดี๋ยวอาจจะแบบไปทักผิดทักถูกอย่างนี้
หนูว่า ก็แค่เป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างนี้ก็งงนะ งงไหม
<laughs> เหรอ
เหรอ
เฮ้ยแต่ฝาแฝดมันก็ต้องมีส่วนแตกต่างบ้างมันก็ต้องแยกออกบ้างหรือเปล่า
โอ้โหไอเนี่ยนะใช่แต่ผมว่าวันนี้มันคงไม่อย่างนั้นแหละ
อ๋อเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเฮ้ยแต่ก็คู่นี้เขา โอ้โหคนสับสนประจำเลยนะ
โอ้โห
เหมือนกันมาก
เขาเรียก ว่าแทบจะแยกกันไม่ออกว่าใครเป็นใครเลยอ่ะโดนหลอกกันทั้งวงการเลย
อ๋อ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 1 แตกคอ
สวัสดีค่ะพี่ท็อปพี่โอ้โหไม่ได้เจอกันนมนานมาก
สวัสดีครับคุณนุสมา สบายดี
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะพี่
เปลี่ยนนะครับเมื่อเช้าเพิ่งเปลี่ยนไปเพราะแปรงมันบาน
วันนี้เนี่ยนะคะพี่เป็นประกิมรับเชิญของนุชในรายการประกิมไข่เต่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่คู่แบบพิธีกรของเราอีกคนหนึ่งคือคุณหนุ่ม Sornram เนี่ย
ครับ
ก็คือ เขาก็จะมีเรื่องมาเผาพี่เยอะแยะเลยอยากให้พี่เนี่ยพูดถึงพี่ท็อปว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย โอ้ยไอ้นั่นซื่อบื้ออย่าไปคุย ผมไม่ได้ใจอ่อน
เฮ้ยแต่เขาเป็นพระเอกแบบมาดหล่อมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยนะคะ
โอ้มกตัวเยอะมากโอ้ยพระเอกเดี๋ยวนี้ พระเอกโหสมองทึบ คุยกับพี่ดีกว่า
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
มีอะไรน้องหนุ่ม
โอ้โห โอ้นี่นะฮะวันนี้ไข่เต่ารับเชิญของผมนะครับคุณท็อปบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องหนุ่ม
พี่ท็อปไม่เจอนานเลย
นานแค่ไหน
เราถ้าผมจำได้ก็
10 กว่าปี
10 กว่าปีตอนที่พี่ท็อปทำหนังเรื่องอะไรนะ
ช้างเพื่อนแก้ว
ช้างเพื่อนแก้วแล้วคุยว่าตอนนั้นเนี่ยอยากจะให้อนุรักษ์ช้างก็เริ่มกำกับหนังเรื่องแรก
ใครมีเสน่ห์มากกว่ากันคะพี่
โอ้ยสู้พี่ไม่ได้พี่นี่เสน่ห์มากโอ้ยสาวตึม
ใครเจ้าชู้กว่ากันคะพี่
ไอ้นั่นนะ <laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้วนุชเลย
อ้าวแล้วตกลงพี่ยังไงคะเนี่ย
โทษนะครับพี่นะครับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ
บิน
อุ้ย
นี่ <laughs> มาจากไหนเนี่ย
โอ้ย อะไรเนี่ย ขี้แกล้งฮะอันนี้ขี้แกล้งมาก
อ้าวงั้นโปรแกรมรับเชิญของในวันนี้นะคะก็คือพี่ท็อปบิณฑ์
ครับ
บรรลือฤทธิ์ค่ะเมื่อกี้เนียนมากเลยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะคะ
ต้องขอบคุณพี่ท็อปมากเพราะว่าจริงๆแล้วคุยพี่ไทยก่อน
อ้าวเหรอ
ที่จะเชิญมารายการไข่เต่าเนี่ยพี่ไทยก็คอยประสานให้ทุกอย่างเลย
แล้วไทยก็พูดถึงพี่ว่าไงบ้าง
เขาพูดดีเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ท็อปไม่ค่อยเครียดเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อเหรอ เหรอ
กล้าอำกล้าเล่นได้จริงเปล่า
ก็มันถึงวัยมั้งครับมันถึงวัยที่เราจะต้องพูดเล่นพูดอะไรได้ไปเก่งมากๆมันเมื่อยหน้า
เหรอ อะไรที่ พี่ท็อปคิดว่าพี่ไทยเนี่ยเขากลัวมาตั้งแต่เด็กเลยถ้าพูดเรื่องนี้เสร็จเลยเขาวิ่งหนีหรือเจออะไร
มันจะมีเรื่องอะไรอ่ะมีเข็มอย่างเดียวที่มันกลัวกลัวเข็ม
กลัวเข็ม นะฮะ ส่วนเรื่องความหล่อเราไม่กลัวใครหล่อใคร
โอ้โหไอ้เรื่องความหล่อเนี่ย
พี่ไทยกับพี่ท็อปพี่ท็อปต้องคิดว่าใครหล่อ
ทุกคนเนี่ยนะที่เขาเจอพี่กับพี่ไทยเนี่ย เขาประมาณ 90% เนี่ยบอกว่าพี่ดูดีกว่า บิณฑ์ บรรลือเนี่ยดูหล่อกว่าเอกพันธ์ เอกพันธ์ออกไปทางแต๋ว เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวนี้พี่ทำท่าอย่างนี้ได้เหรอพี่
นี่คือพี่ทำท่าพี่ไทยให้ดูไง
โอเค
ว่าเขาทำอย่างนี้
ก็จะสลับกันนี้บ่อยครับคุณนุช
แสดงว่าเดี๋ยวมีเรื่องที่จะต้องคุยกันเยอะ
อ้าววันนี้ยังไงก็เรื่องทั้งหมดจะรู้กันก็คือวันนี้นะครับว่าใครเป็นใครยังไงยังไงนิสัยเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่เตรียมตัวไปเล่าเรื่องฮาๆของพี่ไทยกันเลยนะ
โอเคได้ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
พี่ครับแล้วตอนนี้ถามด้วยความห่วงใยเลยพี่ไทยที่ผมเคารพเนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผมมากเส้นผม
อืม
ผมบางลงมาเยอะหัวล้านเนี่ยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยแต่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ร้านแล้วเดี๋ยวนี้เขาดูดี
พี่ท่าทางจะผิดตัวแล้วฮะผมว่า
<laughs> ดูดี
<laughs> นี่แหละครับไข่เต่ารับเชิญตัวจริงของผมนะครับ
ครับ โอ้โหให้เก่งตั้งนาน
คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณสวัสดี
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับไม่ใช่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับโอ้ยบินก็หน้าตาดีกว่านี้เยอะ เดี๋ยวดูเขาดิ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่ 2 เผาขน
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วค่ะ
ใช่ครับแขกรับเชิญนะครับวันนี้เป็นพระเอกยอดนิยมนะครับ
ครับ
<laughs> เป็นคู่เพื่อนพี่น้อง
ที่คลานตามกันมา
ที่ถือว่าคลานตามกันมาหลายคนวันนี้นะครับที่เป็นแฟน
มันจะแข็งแรงอะไรขนาดนั้น ออกมาก็ดึงมันก็ต้องนอนมันจะคลานตาม โอ้ยเด็กไม่แข็งแรง
น
ออกมาเลยี่
ถือว่าเป็นฝาแฝดอย่างเงี้ยนั่งท่าเดียวกันเลย เรียงขนาดนี้เลย
แน่เหมือนกัน
นะ
ผมชอบเอียงซ้าย
นี่เอียงซ้ายนี่เอียงขวานะฮะ
อ่า
กี่วิครับใครก่อนใคร
5 นาทีครับถ้าเป็นพี่แม่
ใครก่อนใคร
ผมก่อนครับ
ใครเสร็จก่อน
ผมก่อนฮะ
นี่ก่อน
ก่อน5 นาทีเลยเหรอ
ครับ 5 นาทีฮะ
พอออกมาปั๊บ5 นาทีเว้นไว้5 นาที
เว้นไว้
5 นาทีตอนแรกหมอตำแยเนี่ยคิดว่ามีคนเดียว
ครับ <laughs> เป็นหมดอย่างนี้เลย ที่จังหวัดอะไรจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เมื่อก่อนนี้เป็นปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีตอนนั้นปราจีน
ปราจีนบุรีครับ
เจอที่
ตอนนี้
อำเภอประจันตคามด้วย
เพราะว่าคอนหมอตำแยมีอะไรวะล่ะ ทำไมอ่ะหมอตำแยอ่ะทำไมมีอะไรวะ
ไม่มีอะไรครับพี่
เขาเอาท็อปไปแล้วเนี่ยหมอเขาเอาท็อปไปแล้วใช่เอาไปล้างเนื้อล้างตัวแต่นี่แม่เขาก็เขาก็เหมือนกับว่าหรือว่าคลอดลูกไปแล้วไง
ค่ะ
โล่งโล่ง
เขาก็โล่งแล้ว
โล่ง
สักพักนึงเหมือนตกบนปวดท้องขี้อะ หมอมันมาอีกแล้ว หมอมันก็เลย
ต้องกลับมาใหม่โอ
วิ่งมาเอา แล้วหัวผม้นี่เกิดมาตอนแรกเนี่ยเบี้ยวเลยนะ
นี่ผมเป็นทรงอย่างนี้
ไม่ใช่คือหัวเบี้ยวหัวแบบ บุบแบบบุบไปข้างนึงเลย
เออทำไมอะพี่
ก็นี่เลย
ทีบเขาบอกมาทีบผมทีบออกมา
เอาเท้ามายันสมองเอาไว้
หัวเบี้ยวจริงเบี้ยวแบบมากเลยอ่ะ
เอาเท้ามายันสมองเอาไว้ไม่ให้ออกรู้มันฆาตกรรมตั้งแต่ตอนอยู่ในท้อง
เหรอ แล้วมาจูนใหม่ทรงใหม่ได้ยังไงอะ
แล้วพอดี คือนี่ต้องเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านยายผมเนี่ยหัวมันเบี้ยวจะเรียกไอ้เบี้ยวไอ้เบี้ยวได้เด็ก
ค่ะ
จะดูเมื่อตอนเด็กเนี่ยดูง่ายเลยคนไหนท็อปคนไหนไทยเนี่ยถ้าหัวมันเบี้ยวคือไอ้ไทย เอา
ไม่
ผ้าขาวม้าเนี่ย แบบว่ามาผูกซ้ายขวาให้ตึงเลยนะ
นี่พูดต้องเนิ่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ พูดธรรมดาก็ได้
ให้ตรึง
ให้ตึงเปรี้ย
ปุ๊บผูกให้ตรึงเลยนะ
อ่า
แล้วก็แบบว่าขันให้มันแน่นแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหัวมันแบบ
ตีให้มันแบบเนี่ยให้มันเท่ากันเนี่ย
ฮะ
อยู่เงี้ย
ทำอยู่ประมาณ
พูดดังๆเลยฮะ
2 เดือน
แล้วจริงๆนะ
เรียนอยู่2 เดือน
2 เดือน
มันกลับเลยนะ
กลับเหมือนตรง
ฮะ
สมองที่แบบเบี้ยวๆมันก็กลับเป็นปกติได้แปลกมากเลย
เหมือนเดิม ไม่หัวเด็กๆมันนิ่มไง
เออ
ใช่ไหมมันนิ่มพอเราใช้แบบเหมือนว่าเราปั้นหม้อปั้นไหเห็นไหมแล้วมันก็สามารถจับทรงได้อะไรได้ก็เหมือน
เออ
ฮะ
หัวคนก็เหมือนกันนะ
แต่จริงนะกะโหลกมันยังไม่เข้าที่มันยังปรับ
ใช่มันก็ปรับ
ครับ
ได้
ได้มัน
ครับ
เป็นแค่กะโหลกแต่ไม่ถึงกะลา
ก็เลย
แน่นอนพอออกมานะครับโตคู่กันมาเนี่ยเด็กๆเนี่ยนะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลย ใครคนไหนท็อปคนไหนไทยมีอะไรที่สังเกตได้ง่ายบนใบหน้า
แต่ตอนเด็กๆนี่บอกตรงๆว่าไม่มีใครสังเกตได้ว่า
ยังไม่เนียนตอนหนุ่มๆ
ใครเป็นใคร
เหมือนกันมาก
นะวัยรุ่นเป็นเด็ก
พ่อกับแม่ยังทักผิดทักถูกยังตีผิดตีถูก ไม่มีใครจำได้ว่าตอนเด็กจะเหมือนกันมากและแต่งตัวเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอุ้ยน่ารักมากตอนเด็กๆ
ชมเองชมเองด้วยนะ
น่ารัก
เหรอ
หน้ายังกับกระปอม จริงนะ
แล้วมันแตกต่างกันตอนไหนอะคะที่แตกต่างแล้วอะ
ตอนที่ เริ่มที่จะเข้าวงการ
อ๋อ
ท็อปเนี่ยเขาเรียนรด
ค่ะ
ผมก็จะสั้นจะเรียนแบบหัวหลิมมาก
ครับ ครับ
แต่สำหรับผมนี่คือเข้าวงการก่อนเขา
ครับ
มาเป็นนายแบบถ่ายโฆษณา
รอดอไม่ยอมเรียน
ไม่เรียน
ไม่เรียน
รดก็เอาเงินไปยัดไง
ครับ
บ้าเลยพูดอะไรก็เสีย
แล้วเขาตีเป็นอะไรรู้ป่ะ นายไทยบรรลือฤทธิ์ไม่สามารถที่จะมารับเป็นทหารอะไรได้
ไส้เลื่อน
อันทะโต
เขาไส้เลื่อน ไส้เลื่อน
ไอ้เลื่อน
จริงๆไส้เลื่อน
มาอันทะโตอะไรกันล่ะ
เขาเขียนไว้ในอันทะโตจริงๆ
ก็คือว่าเด็กๆเนี่ยคือสนิทกันมานะฮะเป็นเพื่อนถือว่าเป็นเพื่อนเที่ยวกันเลยแหละ
ครับ
ใช่
สร้างวีรกรรมอะไรกันไปบ้างครับสร้างวีรกรรมอะไรกันบ้าง
ใครซนกับใครตอนเด็กๆอะคะ
ไอ้เรื่องซนนี่ซนกว่าเขาอ่ะ คือมีเหตุการณ์หนึ่งผมทำเขาเนี่ย คือตอนเด็กๆไม่รู้ว่ามันสลบหรือตาย เขานิ่งไปผมนึกว่าเขาตาย มี เฮลิคอปเตอร์บินมาตึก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 เราอยู่ใต้ถุนที่บ้านพักไปรษณีย์ก็นั่งเล่นอะไรกันอยู่สักพักได้ยินเสียงเครื่องบินตึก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 เฮ้ยเครื่องบินมามองด้านกันปุ๊บ
ครับ
ผม
แล้วที่บ้านมีรถจักรยานคันเดียว
เราขี่จักรยานจับจักรยานเลยที่ไปก่อน
ไม่ บ้านมีรถจักรยานคันเดียวนี่เขาก็หันไปมองจักรยานเราก็หันไปมองจักรยานปุ๊บสายตาแต่ว่ากูต้องเอาจักรยานไปได้ไปก่อนพอหันไปมองแล้วไปสตาร์ทไปพรวดออกไปนี่เขา
ใครได้ก่อน จะตาม
อ่า
จับจักรยานได้ก่อน
อ่า
ผมก็ถีบไปเราก็จับได้ที่หลังไงทำไงดีวะ เกเร
ครับ
จับท้ายมึงจะไปแล้วไม่ให้ไปดันแบบก็ใส่แรงๆเข็นแรงๆวูดนี่เขาขับถีบใหญ่เลย
ปึ้ง พี่ท็อปก็เลย
ความโคม
ความว่าอะไรชนเสาไฟฟ้า ความ
ก็ชนเสาไฟฟ้ามันพลิกคว่ำไหมล่ะ
ชนหอยฟ้าโป้งเข้าไป
โอ้โห
หัวไปกระแทกกับพื้น
สลบ
มาตื้นอะไรชนไฟฟ้าเลยสายฟ้าเลย
สลบนิ่งไปเลยเว้ยผมก็ตกใจเฮ้ย ดู ไอ้ท็อปตายแล้ว ท็อปตายทำไงวะ คือกลัวก็กลัว ทำไงลากไปเลยลากข้างไปข้างทางเอาหญ้าปิด
ไม่จับผมลาก
พี่
เอาหญ้าปิดอันนั้นมันน่าประมาณสัก9
อายุอะไรอะตอนนั้นครับ อายุ
ขวบหรือ10 ขวบประมาณเนี่ย
90 ขวบ
โอ้โห
ประมาณ 9 หรือ 10 ขวบอะ
แล้วชาวบ้านเขาเห็นไอ้พี่น้องสองคนนี้มันทำอะไรวะรถจักรยานก็ล้มเนี่ยอันนี้แทนที่จะช่วยเรียกใครด้วยมันลากผมเข้าไปในพงหญ้ามันดึงหญ้าจะปกตัวแม่งกลับบ้าน มันกลับบ้าน
บ้านหนีดิ
กลับบ้านด้วย
ตายอ่ะคนตายอ่ะเราก็ไปนั่งซุกอยู่ในบ้านนะหาเอ้ยเป็นไรวะ
พี่ โหดเงี้ย
คือถ้าเกิดพ่อแม่ถามเนี่ยเรา
คนเนี่ยเขาไปรื้อผมมาจากพงหญ้าแล้วไปส่งสุขศาลานะ
ใช้คำว่าลืม
มารื้อไงว่าทำไมไอ้น้องนั้นมันเอานี่บอกไงเขาก็บอกอ้าวโหตอนนั้นหัวมันไม่แตกแบบบวม
เลือดออกไหมฮะแบบ
ไม่ออกแต่มันบวมแบบ
เลือดคลั่ง
ไปแบบ
ว้ายตายละ
ค้ำมากตรงเนี้ยเขาไปสุขศาลาแต่ตอนนั้นยังไม่ฟื้นเลย
ครับ ครับ
ตอนนั้นสุขศาลาเขาก็ไปทำ
ปฐมพยาบาล
ปฐมพยาบาลเสร็จเขาก็ไปส่งที่บ้าน
ครับไปส่งที่บ้านเป็นไงฮะ
ไอ้นี่นั่งแล้วแม่ถามมันก็ไม่ยอมบอกความจริงนะบอกไม่รู้ไม่ได้ไปด้วยกันนี่นะ
เรานั่ง
พี่ไม่เล่าเรื่องราวเลย
เราจำอะไรไม่ได้เลยแบบโอ้โหตื่นมาผมสลบไป11 ชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ
11 ชั่วโมงตั้งแต่10 โมงเช้าถึงประมาณเกือบ2 ทุ่มอ่ะ ตื่นมานะมีดินสอพองปกหน้าอยู่แล้วก็มีพวก
มีสองห้อง
เมื่อก่อนเขาต้องใช้มะนาวดินสอพอง
เอ
เอา
อ๋อการ
แล้วมาโปะ
ไอ้พวกเลือด
อ
หน้า
คลั่งอะไรพวกที่แบบเขียวๆอ่ะ
ปฐมพยาบาล
มันจะได้
มันจะหาย
สลบเหมือดไม่รู้เรื่อง
ภูมิปัญญา
ครับ
เลย
สมานแผลได้อะไรได้แล้วคนนี้ทำอะไร
สถานแผลนั่นแหละ
โหพี่แสบ
นั่ง
นั่ง
มากเลย
ไปไม่รู้เรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เรื่อง
สมาธิ ไม่รู้เรื่อง
เขาไม่ตายก็เราก็เลยบอกความจริงไงว่ารถจักรยานมันคว่ำอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ครับ
นั่นแหละเหตุการณ์ที่มันนั่นน่ะ
แล้ว อันนั้นคือจำได้เลยอันเดียว
แล้วก็มีอีก
<laughs>
ออกรถใหม่เพิ่งเข้าวงการออกรถใหม่
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้นคะ
อายุเอา
มาสด้า
อ๋อเข้าวงการแล้ว
ใหม่เข้าวงการอายุเท่าไหร่
เข้างานยี่
พี่ท้ายเข้าเท่าไหร่
ท่านน่าจะมา20
แต่บ้า
ถ่ายแบบ
พี่ไทยเข้าก่อน
เข้าก่อน
20เขาก่อนนี้10 19 19
ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
โอ้โหมันก็ปีเดียวนั่นแหละมึงจะว่าอะไรนักหนา
19 20 on air นี่มันต้องให้เป๊ะนะ